ทหารยศใหญ่ที่ออกมาบอกว่าพรรคประชาชนด้อยค่าทหารน่ะ อย่าให้รู้นะ ว่าที่บ้านน่ะ
ลักแกงงานศพ ใช้สอดอปลอม
แล้วก็อย่าให้รู้นะว่า
ตั้งผู้ช่วยสสม.4 หักเงินเดือนสสเข้าพรรคจ่ายค่าสมาชิกให้สมาชิกทิป
อย่าให้รู้นะ
ว่าเมาแล้วขับ ตบตีเมีย ว่าวิวาทในผับละเมิดเมียชาวบ้าน
แล้วก็อย่าให้รู้นะว่า
ว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าในสภาสมาชิกขายา
อย่าให้รู้นะว่า
ว่าหนุน BRN ละเมิดมาตรา 112 หมิ่นเจ้าหมิ่นสถาบันวนพวงหรีดถูกจับคดีฟอกเงินยาเสพติด 20,000 ล้าน
อย่าให้รู้
ว่าทารุณเด็ก10 ขวบจนมีปมเอาแต่แก้รัฐธรรมนูญแก้112นิรโทษกรรม112ไม่สนประชาชนน่ะ
แล้วมันเป็นอะไรไม่รู้เนาะ เป็นอะไรอะ กลัวว่าจะ
จับไม่ได้ไล่ไม่ทันรู้ไม่ทันเหรอ
กลัวว่าต่อไปนี้จะ
โดนจับแล้วไม่ได้ประกันเหรอ
กลัวว่าต่อไปนี้จะ
แพ้คะแนนเสียงคะแนนนิยมแพ้เลือกตั้งเหรอ
กลัวมากขนาดนั้นเลยเหรอ เออ
อย่าให้รู้นะอ๋อรู้แล้ว